โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ วันนี้มาอยู่ หน้าบ้านครับ หน้าบ้านที่เคยเรียนหนังสือ เอาบรรยากาศให้ดู มาแล้วครับ 2,000 กว่าคน โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ไลฟ์ที่2นะครับ เมื่อกี้เราจาก Central Square นะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตตัดไป แต่ว่าก็จบพอดี เพราะว่าห้องสมุดวันนี้วันอาทิตย์ก็เข้าไปดูข้างในไม่ได้นะครับ ห้องสมุดใหญ่ของ Harvard ตอนนี้นั่งรถมาอีกประมาณอารมณ์ประมาณเหมือนกับมันมีเอกมัยไปทองหล่อแล้วไปอโศกอย่างนั้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณไม่ถ้าเกิดเมื่อกี้เป็นเอกมัยตอนนี้ก็จะประมาณทองหล่อนะครับก็มีรถไฟมาแต่ว่าเป็นบ้านหลังที่ผม เรียนหนังสือ แล้วก็อยู่กับเพื่อนนะครับ มีทั้งหมด2ห้องฝั่งซ้ายห้องข้างบนเดี๋ยวจะให้ดูว่านั่งอยู่ตรงไหนเป็นบ้านเป็นห้องของผม แล้วก็เพื่อนชื่อพอนโชเป็นคนอุรุกวัย แล้วก็โจนาธานฟาเป็นคน แอฟริกาใต้นะครับ ฝั่งข้างบนนี้เป็นฝั่ง German Quarter นะครับ ก็มีลูคัสไดรฟ์นี่คน เยอรมันเคยไปอยู่พม่าด้วย เคยไปอยู่เมียนมาด้วยนะครับ แล้วก็คนออสเตรเลีย แล้วก็คนเยอรมันอีกคนหนึ่งรวมกันเป็นอพาร์ตเมนต์ของ6หนุ่มครับ ก็ สนุกสนานแน่นอน <laughs> ช่วงเรียนก็จะมีความสุขมากที่ได้อยู่ด้วยกัน ก็อาจจะสกปรกเล็กน้อยแต่ว่าก็ใช้ชีวิตกันคิดถึงเพื่อนมากเลยถ้า if you're watching Poncho and Jonathan and Lucas, I'm back like where it all started, my man. Look, check this out. 368 Broadway นะครับนี่สภาพ บ้าน คือบ้านก็คงน่าจะเก่าหลาย หลายสิบปี ไม่รู้จะถึงร้อยหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ก็จะเป็นแบบ New England เลย ข้างนอกข้างในสวยนะครับ ผมก็ต้องกลับไปหาดูว่ายังมีรูปเก่าๆอยู่หรือเปล่า แต่ว่า ก็อยู่แล้วก็มีความสุขพอสมควร อันนี้ห้องผมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอโทษที่มันยังสั่นนะครับ มันไม่มีอุปกรณ์เลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันทำ anti shock ที่มันเป็นระบบในมือถือได้หรือเปล่า โอเค ข้ามแป๊บหนึ่ง นั่นเลยครับ ห้องผมอันเนี้ยครับ ที่นิ้วจิ้มอยู่ ก็จะมองเห็นมุมออกมาตอนนี้อย่างเดียว ข้างในก็ หนาวพอสมควร เพราะว่ามันจะซีลไม่ค่อยดี มีรูอยู่อะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็น Cambridge Public School นะครับ ที่ ระวังรถนะหมี ที่ก็เด็กๆ หลังเลิกเรียนก็จะเต็มไปหมดเลยครับ ก็เวลากลับบ้านมาก็จะเป็นที่ที่เป็น Public School ก็เก่าพอสมควรข้างในก็คืออยู่มานาน ตอนนี้ข้างล่างกลายเป็นเนี่ยให้คิดถึงพี่พิมพ์เลยก็คือ ข้างล่างแต่ก่อนไม่มีอะไร ตอนนี้กลายเป็น daycare facility น่ารักมากเลยครับ ที่นี่ก็คุณพ่อคุณแม่เรียนหนังสือส่วนใหญ่ทำงานหนักมันก็ต้องมี daycare ที่คอย ช่วย เวลา มารับไม่ทันหรือว่า เลิกเรียน3 โมงคุณพ่อเลิกเรียน4-5 โมงก็ให้อยู่ที่นี่ต่ออีก3 ชั่วโมงนะครับ ได้เห็นบอกว่าได้ Best of Boston แต่ว่าตอนที่ผมพักอยู่ที่นี่ไม่มีกลายเป็น Best of Boston ที่เป็น Rock and Roll Daycare ดีมากเลยที่เมืองไทยต้อง มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับ <laughs> แล้วก็เดินไปอีกนิดนึง เป็นเรื่องตลกมากเลยก็คือ ปรากฏว่ามีร้านกาแฟเพิ่งมาเปิดใหม่ตอนนั้นผมอยู่มันไม่มีเลยครับตอนนี้มีร้านกาแฟแล้วแล้วร้านกาแฟชื่อบาริสโมปรากฏว่า เป็นร้านที่ฟูอดี้ขายกาแฟมา <laughs> เพราะฉะนั้นโลกก็เลยกลมมากว่าไอ้สมัยก่อนที่มาแล้วแบบมันไม่มีอะไรกินต้องขับรถไปซื้อซุปเปอร์หรือว่าทำเองพอมาตอนนี้พอดีมันมีร้านกาแฟชื่อ364 Broadway บ้านผมอยู่368 Broadway กลายเป็นร้านกาแฟที่ซื้อกาแฟไทยที่ฟูอาดี้เคยเอามาขายบรรยากาศ เป็นอย่างนี้ เมื่อกี้คงเห็นสภาพแล้วครับว่า ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นพื้นที่ที่ ไม่มีร้านอาหารเป็นแบบ residential จริงๆนะครับก็นี่ครับฟูอาดี้นั่งอยู่ข้างใน โลกกลมมาก เขาเล่าให้ผมฟังว่าเขามีร้านกาแฟทำร้านกาแฟอะไรอยู่ที่นี่แต่ก็ไม่เคยรู้ว่ากลายเป็นว่าอยู่ข้างกัน อ่ะฟูอาดี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเนาะ
ครับ ก็
กับข้าวมายังหิว
ข้าวกำลังมาครับ แต่เขาเอาอันนี้มาเสิร์ฟก่อนเขา
อ๋อครับขออนุญาตพี่เถียนครับ
ผู้หญิงเนี่ยแฟนเขาเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนไม่รู้พี่ตุ้มเล่าไว้ยังว่าตอนมาเรียนอยู่เนี่ย ผมก็มาเจอเจ้าของร้านนี้ครับ
อืม
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเป็นคุณครูแล้วกัน
เจอครับพี่ อ๋อ
<laughs> เป็นคุณครูด้านกาแฟคนแรก ๆของผมครับ แล้วก็
ครับกินก่อน
แล้วตอนนั้นน่ะมันก็มี partner เขาที่อยากจะออกพอดี ผมก็เลยเข้ามาได้มาร่วมลงทุนเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของร้าน
อืม
เล็กๆครับ มีหุ้นส่วนเล็ก ๆ อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็license know-how ได้รับความรู้อะไรมาเขาก็บินไปช่วยผมหลายครั้งละที่เมืองไทยเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปการอะไรต่างๆที่ก็ได้ไปดอยอยู่หลายดอยอยู่ครับ
อืม อืม
เจ้าของที่นี่ก็เนี่ยก็เลยลองพาพี่ทิม มาดูครับ แล้วก็จริงๆเดี๋ยวก็อยากเชิญพี่ทิมไปร้านเพื่อนๆร้านน้องชายที่ใช้กาแฟผมอยู่เหมือนกัน
นี่เขาเรียกว่า Destiny ครับฟ้าลิขิต บ้าน พอที่ถามบอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนผมบอกเขา368 Broadway สักพักหนึ่งเขาก็อึ้ง แล้วเขาก็กลัวแบบว่าไอ้บาริสโมร้านกาแฟเขาเลขอะไร364
อืม
อยู่ข้างบ้านกันทั้งที่
ติดกันเลย
ต่างกันกี่ปีอันนี้
อันนี้น่าจะหลังพี่ครับ น่าจะหลังพี่
เพราะอยู่อันนั้นพี่อยู่ 2009ร้านนี้เปิดเมื่อไหร่ล่ะ
เดี๋ยวต้องถามเจมี่ นะครับ ร้านนี้น่าจะหลังจากนั้นครับ
โอ้โหซึ่ง random มากเลยนะที่จะมีคนไทย
ร้านนี้ได้ best of Boston
อ๋อ
some year ago ครับ <laughs> long time ago ไปอยู่มานานมากร้านนี้
อ๋อเดี๋ยวเราไลฟ์อีกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะจบแล้วครับเพราะว่า
ครับ
ไลฟ์เป็น episode สั้นๆยังไงเดี๋ยวให้โฟร์ดี้ถือบ้างเพราะพี่จะกิน
ได้ครับ
ชวนพี่เถียนคุยดีกว่า
ได้ครับ
ชวนกับพี่หมีคุยดี
สลับกันนะ
รออาหารมาแล้วก็ เดี๋ยวชิมกาแฟก่อนว่า อันนี้กาแฟไทยป่ะ
เออไม่ใช่ครับ กาแฟไทยมันเป็น seasonal ครับ มันยังไม่มายังมาไม่ถึง อันนี้เป็นกาแฟที่ทำมาจาก cold brew concentrate หมายว่าชงโดยไม่โดนน้ำร้อน แล้วก็สกัดมาแล้วก็ใส่น้ำร้อนทีหลังครับ
อ๋อนึกออก
เพราะว่าปกติ cold brew จะกินแต่เย็นใช่ไหมนี่มันเป็น cold brew ที่เป็น concentrate base แล้วก็ใส่น้ำร้อนมันรสชาติมันจะเหมือนช็อกโกแลตคาราเมลมากๆลองชิมดูดิ
อืม อืมถูกต้องใช่
จ้ะมันจะแบบว่า
มันจะหอมออกข้างนอกอะไรอย่างงี้
เออมันจะเป็น
ซึ่ง process อย่างนี้คนไทยก็ทำกันไหม
ทำครับก็เริ่มมีเริ่ม
ก็คือมันก็แค่ cold brew ธรรมดาแล้วเติมน้ำร้อนปะ
แต่ที่นี่มันมีเทคโนโลยีในการทำ cold brew อยู่ การที่มันอยู่ตรงเนี้ยครับ มันมีเขาเรียกว่าอะไร เหมือนที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่ามัน competitiveness มัน jump from one frog to the other one cluster to the other การที่อยู่แถวเนี้ยครับ คนที่มานั่งเนี่ย แม่งก็เป็น professor MIT professor Harvard researcher พอได้คุยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็มี benefit การสกัดกาแฟการทำอะไรต่างๆเงี้ย
อืม อืม
แม่งก็ได้รับ know how ได้รับ inspiration มาจาก แบบ knowledge ที่แม่งแบบไปสิงนี่คือคนที่นั่งเนี่ยเราไม่รู้เลยนะ มันอาจจะเป็นแบบ <laughs> Nobel Prize หรือว่ามันอาจจะ
นี่ พี่เขียนเราเหมือนมา Coffee Technology 101กับเขาได้เลยนะ
เออใช่ก็
พี่เขียนเคยมาไหมร้านนี้
เคยผมเคยพามาครับเออแล้วมันก็จะมีแบบเนี้ยเครื่องอะไรต่างๆ
เคยมาอยู่แล้วใช่ไหม
ที่เขาทดลองอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็น innovation บางอย่างที่มันเกิดตรงนี้ได้
อืม
โดยส่วนหนึ่งมันก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก พลัง กับความสามารถของคนแถวเนี้ยครับ คือเขาบอกว่า zip code เนี่ย 02138 นะ02138 เป็น zip code ที่ฉลาดที่สุดในโลก
ก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs> รวมรวมรวมนะ
มันก็ต่างๆกันไปได้
เออเพราะว่าเป็น zip code ที่รวม IQ <laughs> เยอะที่สุดนะ
ไม่เราต้องเอาให้ทุกรหัสไปรษณีย์เท่าเทียมกัน
อ่าใช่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 
อะไรเงี้ย คราวนี้เดี๋ยวจะชวนพี่เขียนคุยแล้วแต่อยากถามดี
ครับ
ว่า กาแฟไทยทั้ง อาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าทั้งผาหมีเชียงรายทั้ง
อืม
ระนองอะไรเนี่ย
อืม
มันมีศักยภาพยังไงแล้วมันมีปัญหายังไงพี่ก็เคยไปดูมาหลายรอบเพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ คิดว่า
ตอนนี้อยากจะรู้ว่าปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาและอะไรที่มันมีโอกาสไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราไปคุยที่
คิดว่า ในตอนเนี้ย
นิวยอร์กชื่ออะไร Coffee Works
Coffee Work Coffee Project New York ครับ
ที่ latte art เป็นทีมชาติอเมริกา คนไทยแต่ว่าเป็นตัวแทนอเมริกาไปแข่ง แล้วก็บาริสต้าแบบ top 10 เมือง pour over อะไรทั้งอย่าง เพราะฉะนั้นเรื่องคนอ่ะมันมีศักยภาพ แต่เรื่องเกี่ยวกับตัว process ตัวเม็ดตัวความคงทนความ consistent ของคุณภาพกาแฟไทยนี่มันยกระดับยังไงได้บ้าง
อืม ก็จริงๆกาแฟไทยเนี่ยผมพูดเสมอนะว่ามัน มันดีมากพอแล้วที่จะไม่ต้องอายชาวต่างชาติแล้ว
อืม
คือหมายถึงว่ามันสามารถแข่งกันในเรื่องคุณภาพได้ไม่ขี้เหร่แล้วมันก็จะมีบางมันก็ยังไม่ได้ที่ดีที่สุดแต่มันดีมากๆแล้วฉะนั้นการที่จะใครที่จะซื้อกาแฟไทย
อืม
หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องว่าชอบไม่ชอบแล้วไม่ใช่ดีไม่ดี It's not good or bad
อ๋อ อ๋อ
but it's whether you like it or not ชอบหรือไม่ชอบมากกว่าแล้วเป็น personal
อ๋อ แล้วเราราคาเรา command premium ได้ไหม
command premium ได้แต่ปัญหาคือเราจะไม่สามารถขาย quality กับ price ได้ เท่านั้นเพราะว่าถ้าตั้งโต๊ะชิมเนี่ยในคุณภาพเดียวกับเราเนี่ย มันจะไปหาสิ่งที่ถูกได้ประเทศที่ถูกกว่าได้ อันนี้อาหารครับ
อันนี้ quesadilla อาหารเม็กซิกันไก่ของโปรดผม
Quesadilla เพราะแฟนของเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นครูสอนทำอาหารครับก็น่าจะอร่อยอยู่ <laughs> แล้วก็เรื่องกาแฟต่อนะ เพราะฉะนั้นเวลาขายกาแฟไทยอ่ะมันไม่ใช่ quality and price เพราะ quality and price อย่างเดียวอ่ะเข้าไปหานิคารากัวเอกวาดอร์อะไรมันถูกกว่าเยอะเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องแบบว่า price quality and sustainability price quality and personal connection to Thailand price quality and the ability to get to farm
อ๋อ
very easily เรื่องราวต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมาครับ
อืม ด้วยความที่ที่ราบสูงเรามันไม่สูงมากเนี่ยมันจะต้องเน้นเป็น quality over quantity ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับไม่มันไม่ใช่ไม่สูงไหมสูงเนี่ยสูงพอได้แล้ว เพราะว่ากาแฟเนี่ยยิ่งห่างจากเส้นศูนย์สูตรมากเนี่ยยิ่งปลูกต่ำได้มันเป็น temperature
อ๋อโอเค
อุณหภูมิแต่ปัญหาตอนนี้มันคือ climate change ว่ามันต้องปลูกสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วปัญหาคือ
อีกอันหนึ่งอีกนิดเดียวพอมันใครไปจริงเปล่าว่าลองลงมาจาก อุตสาหกรรมเนื้อที่ปล่อยก๊าซ กระจกมากที่สุดพี่อ่านเร็วๆเห็นมีคนขึ้นมาบอกว่ากาแฟก็เป็นหนึ่งในห้านี่จริงป่ะ
ว่ากาแฟ เยอะครับเยอะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า
แต่ว่า
top หรือเปล่าแต่ว่าไม่
แต่ที่เมืองไทยเขาบอกว่าวิธีที่จะรักษาป่าเพราะว่าไม่ต้องโค่นป่าเพื่อจะปลูกข้าวโพดคือการให้กาแฟเพราะว่ามันต้องใช้
ใช่ ใช่
habitat มีร่มลงมาเพื่อที่ให้แสงแดดมันเหมาะสมนะ
อ่า อ่าใช่มัน
ก็เลยบอกว่ากาแฟปลูกคู่กับป่าได้ก็เลยบอกว่าดีกับสิ่งแวดล้อม
ใช่
แต่เนี่ยเพิ่งบินมาเนี่ยแหละเห็นแวบๆว่าแบบ top 5ไอ้เกษตรที่ทำให้มีแก๊สมากที่สุดคือมีกาแฟอยู่ในนั้นจริงป่ะ
ดา มันอาจจะเป็นเรื่องการหมักตอน fermentation ตอนหมักเอาเมือกอะไรออกครับแต่ว่ามันคิดว่ามัน offset ได้โดยการที่ว่าการที่ปลูกกาแฟได้เนี่ยมันต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นและอุณหภูมิที่เย็นได้เนี่ยต้องมีป่า
อื
<laughs> ก็คือมันน่าจะ
ม
cancel neutralization ตรงนั้นเยอะมาก
อันนี้อะโวคาโดกับ น้ำ
น้ำกะทิเลย
น้ำกะทิ coconut milk คือนมมะพร้าวอาจจะไม่ถึงกับกะทิ แล้วมันผสมกันต้องอร่อยแน่นอน
ครับ
เห็นไหมดูแล จะบอกลูกว่าดูแลสุขภาพได้แบบไม่รู้เพราะว่าอะโวคาโดก็โอเคแต่กะทิก็นั่นอยู่
โอเค
good fat ไม่เป็นไร
เออ
แล้วไงครับเราก่อนอาหารจะมาเดี๋ยวจะต้องขอจบไลฟ์ไปกินข้าวกันแล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ฟัง
พี่เถียนแล้วกัน
เรื่องราวของพี่เถียนบ้างพี่เถียนนี่อยู่มาตั้งแต่ 1999 เป็นอะไรเป็นยังไงเป็นยังไงมายังไงบ้างครับทั้งเรื่อง การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ การสร้างครอบครัวที่นี่ การใช้ชีวิตที่นี่ต่างกับเมืองไทยเยอะไหมที่เรื่องเกี่ยวกับสิทธิ มนุษยชน เพราะว่าก็อยู่ในวงการ แพทย์และพยาบาลนะครับ ตอนนี้แรงงานแพทย์และพยาบาลที่เมืองไทยนี่แน่นมากเลยนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการแพทย์อยู่ที่เล่าให้ฟังว่าอยู่ที่มมหิดล มาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็สู้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิเรื่องความเท่าเทียมของพยาบาลการเข้าถึงพยาบาลเข้าถึงอะไรมาก่อน แล้วก็สามีก็เข้าใจว่าเป็นคนเยอรมันที่ดูเรื่องเกี่ยวกับ
เป็นแพทย์ที่นี่
imaging ใช่ไหมครับเอาเล่าให้ฟังครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกัน
ให้
โอเค ก็
ให้ผมช่วยถือไหม
มาตั้งแต่ตอนปี 1999 มาในฐานะนักเรียน
อืม อ๋อครับ
แล้วก็คือผันผวนว่ามาทำงานมาทำธุรกิจที่นี่ เปิดร้านอาหารอยู่ที่นี่
ครับ
สุดท้ายก็ มาเจอแฟนแล้วก็มาแต่งงานทีนี้เนี่ยคือมันมีประเด็นที่คุยกับคุณฟูดี้และคุณพิธาไว้เรื่องของการสมรสเท่าเทียม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งคิดว่า จริง ๆ แล้วสำหรับตัวเองเนี่ยแต่งงานได้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่กฎหมายที่อเมริกาจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า
อืม
ตัวเองไม่ได้มีปัญหาแต่เนื่องจากว่าเรามีเพื่อนแล้วก็
อืม
คนที่เรารู้จักน่ะ
อืม
ที่ openly เป็น LGBTQ
อืม
ที่เขาได้รับโอกาสในการที่จะมีการ เริ่มต้นครอบครัว
อืม
แบบคนทั่วไปอะค่ะแบบคนทั่วไปเลย
อืม อืม
มี parents มี child ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเห็นรู้สึก บอกตรงว่าใน moment นั้นอะร้องไห้
อืม
แล้วก็ดีใจแท
อืม
นคน ทุกๆคนนะคะที่แบบว่าได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันอย่างเงี้ยก็คือมันเป็น
อืม อืม
moment สำคัญ
อืม
เหมือนของอเมริกาอีก moment หนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งจริงแล้วอเมริกาไม่ใช่ผู้บุกเบิก เพราะว่าเรื่องแบบการสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันถูกต่อต้านมานานมาก
อืม
แล้วก็จนกระทั่ง มันมา เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย เพราะว่าศาลสูงสุดของอเมริกา
อืม
บอกว่าทุกรัฐจะต้อง
อืม
ยอมให้มีการแต่งงานแบบเท่าเทียม ไม่ว่า
อืม
จะเป็นเพศใดก็ตาม
อืม
ซึ่งเราก็มองนะว่าอย่างคุณทิมแล้วก็ทีมทำงานของพรรคก้าวไกลก็พยายามผลักดันเรื่องนี้
อืม อืม อืม
เราก็ อยากให้เห็นนะว่า
ครับ
มันไม่ได้สร้างปัญหา
ในสังคมอืม
ในสังคม มันไม่ได้มีปัญหาเขาก็อยู่กันได้ มันไม่เคยมี
อืม
มันไม่มีปัญหาของการที่จะมีครอบครัวอีกแบบหนึ่ง
อืม
ในสังคมอ่ะเพราะจริง
อืม
เอาจริงนะคะครอบครัวมันเป็นเรื่องของปัจเจก
อืม
เรามั่นใจว่าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอ่ะ มันก็ไม่เหมือนกัน การอยู่กินการอยู่ด้วยกันมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะค่ะ
เจอคนไทยเจอคนไทยในร้าน
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับได้เลยครับนั่งด้วยกันเลยครับ <laughs> เจอคนไทยพอดีเลย เรียนหนังสือหรือทำงานครับเนี่ย ใช่ที่นี่มีครอบครัวที่นี่แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อครับผมบ้านอยู่ตรงนี้ครับแต่ก่อนอยู่368 Broadway
เมื่อกี้ผ่านมาแถวนี้พอดีเราเห็นคุณพิธาไลฟ์อยู่
อ๋อ อ๋อครับครับนี่
อ๋อ
นี่คุณวอดี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้าน แล้วคุณมีที่นี่แล้วก็ อ๋อเหรอครับครับครับก็เลยแวะมา
เพราะว่าทีมงานเขาบอกว่า
ครับครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวยังไงนี่อยู่ในไลฟ์นะต้องบอกไว้ก่อนคือมันไลฟ์อยู่คุยได้คุยได้แต่แค่ให้รู้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าเป็น
Privacy
privacy issue ก็เลยต้องบอกไว้ก่อนคราวนี้ผมถามพี่นิดเดียวก็คือว่าตอนนี้ก็คือพอมาอยู่ที่นี่มีครอบพี่มีครอบครัวได้มีลูกได้
มีครอบครัว มีลูก
คำนำหน้าตอนนี้ที่เมืองไทยอย่างครูทานก็พยายามจะพูดเรื่องเกี่ยวกับคำนำหน้า อันที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อที่จะให้ไอเพศสภาพกับเพศกำเนิดไม่คนละไม่ได้จะเป็นคือเราเป็นใครแล้วก็เป็นคนนั้นอะไรอย่างนี้ที่นี่ก็คือเป็นอย่างนั้นไม่เคยมีใครมาถามพี่ไม่เคยมา
ใช่ คือแปลกมากเพราะว่าตอนที่มาเนี่ย
social security อะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่มีปัญหาเลย
อืม
คือตอนมาที่นี่ไม่คิดว่าการเปลี่ยนคำนำหน้ามันจะง่ายขนาดนี้เลยนะเพราะว่า
อืม
บัตรประชาชนที่นี่มันคือบัตรใบขับขี่มันอยู่ในใบเดียวกันนะคะมันก็จะมีสำนักงานที่เรียกว่า RMV ในการออกบัตรใบขับขี่หรือบัตร
อืมอืม
ID card ให้กับคนเนี้ย
อืม อืม
คุณไม่ต้องแสดงหลักฐานอะไรเลยค่ะคุณแค่กรอกไปว่าคุณอยากเป็นเพศสภาพไหนคุณอยากเป็นเพศอะไร
อืม อืม
ถูกเรียกนำหน้าว่าอะไรจบค่ะไม่ต้องมีการ
อืม
ว่าหมอต้องส่งใบรับรองแพทย์ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าคุณอยากเป็นอะไรก็ได้ใครก็ได้อะที่คุณอยากเป็น
อืม
it's up to you
อื ม
คือมันง่ายขนาดนั้นนะคุณชิน
เข้าใจแล้วถ้าเกิดในกรณีเพราะว่ามันมี diversity ใน LGBTQ plus community เยอะใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็น same sex มาที่นี่เนี่ยสามารถที่จะ สร้างชีวิตด้วยกันได้ไหมแต่งงานด้วยกันไหมกู้ mortgage ด้วยกันได้ไหม
ได
ทำประกันชี้วิตให้กันได้ไหม
ตอนนี้คือตั้งแต่ปี 2000 น่าจะ 2013 มัน
อืม
legalize มาแล้วว่า คู่สมรสไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศ
บุคคลกับบุคคลละ
เป็นบุคคลกับบุคคลละ
อืม
เท่าเทียมกันหมดคุณสามารถกู้เงิน mortgage ด้วยกันได้อีกฝ่ายหนึ่งสมมุติป่วยเสียชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ
ตัดสินใจได้
ก็คือตัดสินใจเป็นคนเซ็นได้ทุกอย่างมีอำนาจเต็มเหมือนสามีภรรยาทั่วไปปกติ
อืม
สามารถรับมรดกที่ตกทอด
อ่ะ
ได้
adopt มีลูกได้
มี adopt มีลูกได้แต่เรื่องของการ adoption มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า adoption น่ะมัน
ไม่เกี่ยวกับเพศละ
ไม่เกี่ยวกับเพศละ
เนี่ยได้
มันเป็นอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาจะให้หรือไม่ให้คุณแล้วคุณต้องไปขึ้นศาลคุณต้องไปโชว์ว่า
ไม่ คนละเรื่องกัน ใช่
คุณกินอยู่เป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไงคุณ
ครับอันนั้นมันเป็นเรื่องปัจเจกมนุษย์ของครอบครัวแล้วแต่มีสิทธิ์ได้เหมือนกัน
มันเป็นเรื่อง ปกติละ คุณมีสิทธิ์ทำได้ทุกอย่าง คือชอบตรงที่ว่า ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
อืม
ได้รับการคุ้มครองและปกป้องทางกฎหมายเท่าเทียมกันหมด
อืม
คือกฎหมายทุกข้อถูกไหม everything มันคือทุกอย่างมันคือกฎหมายหมดทุกอย่างมันคือ
อืม อืม อืม
contract การจดทะเบียนสมรสการสมรสมันก็เป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของ
อืม
การยินยอมทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเพศ
อืม อืม
ทุกศาสนาจะได้รับการปกป้องคุ้มครองเท่าเที ทียมกัน
ครับคำถามสุดท้ายเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์แล้วครับต้องให้พี่เถียนได้กินข้าวคำถามคือตั้งแต่ 2013 ถึง 2023 นี่มันก็ 10 ปีแล้ว คราวนี้เนี่ยบางทีคนเรากลัวเกินไปกลัวเกินเหตุ ว่าพอมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะวิบัติซึ่งจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าในอเมริกาก็มีกลุ่มที่ conservative มากอนุรักษ์นิยมมากต่อต้านมากบางปีตอนที่ผมอยู่
ค่ะ
2008 ถึง 2011 ตอนนั้นเป็นช่วงที่ความหลากหลายที่รู้สึกเลยว่าแบบ race อายุ เพศอาชีพนี่คือคนเท่ากันมากในช่วงนั้นแต่ว่าดูข่าวจากเมืองไทยหลังจากนั้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็รู้สึกได้ว่ามันมี xenophobia เกิดขึ้นมีความกลัวมีคนบอกว่าต้องผิวสีนี้ดีกว่าผิวสีนี้มีการ reverse Roe กับ Wade มีเรื่อง abortion rights ที่จริงๆแล้วนึกว่าก้าวหน้าแล้วก็ยังถอยหลังมาซึ่งประชาธิปไตยมันก็เป็นอย่างนี้มันซิกแซกไปซิกแซกมากลับไปกลับมาคำถามคือตั้งแต่
ค่ะค่ะ
2013 จนถึง 2023 เนี่ย ตอนนี้มันสถานการณ์รู้สึกว่ามันก็ไหลตามธรรมชาติออร์แกนิกไม่ได้ประเทศไม่ได้ล่มสลาย
ค่ะ
สังคมไม่ได้ล่มสลายไม่ได้มีปัญหา
อ่า
immigrant ย้ายเข้ามามากกว่าที่เดิม
ไม่มี
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์ ความเป็นจริงณปัจจุบันสำหรับสิทธิมนุษยชนโดยรวมของอเมริกาตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความเท่าเทียมในการเข้าถึงแพทย์ public health ก็ดีไม่ว่าจะเป็นสิทธิความเท่าเทียมทางเพศก็ดีไม่ว่าจะเป็นสิทธิ ชาติพันธุ์ก็ดีไม่ว่าจะเป็น reproductive rights ภาษาไทยนะสิทธิในการกำหนดอนาคตตัวเองของผู้หญิงก็ดี
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์เมื่อเทียบกับ 2013 เนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าแล้วมันถอยหลังหรือว่า 70% ของอะไร trajectory มันเป็นยังไงครับของในอเมริกาเองเพราะว่าเราต้องพูดให้มันครบทั้งเหรียญทั้งสองด้าน
ใช่ใช่
มันมีข้อดีก็จริงแต่ว่ามันก็มีข้อเสียของแต่ละสังคมเหมือนกันไอ้ข้อเสียของสังคมตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
คือสำหรับตัวพี่เองนะพี่มองว่า มันก็ไม่เชิงว่าถอยหลังนะคุณทิม คือมองว่าทุกอย่างที่เราทำไปก้าวหน้ามากขึ้นแล้วเราเห็นในโซเชียลมีเดียหรือเราเห็นในมีเดียหรือ
มี Asian hate ตีหัวในอะไรมันอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ มองว่ามันเป็นการก้าวหน้าด้วยซ้ำ
เหรอครับ
เพราะว่า คนมีสิทธิ์ที่จะพูด
อืม
แล้วก็ที่จะบอกว่าตัวเองคิดยังไงมากขึ้น
อืม
โดยที่กฎหมายยังคุ้มครองคุณอยู่นะคุ้มครองให้คุณพูด
อ๋อความหมายอืม
และคุ้มครองว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขานะแต่คุณพูดได้คุณคิดได้คุณเข้าใจอย่างนั้นได้ไม่มีใครบังคับความคิดคุณได้
อืม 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 อืม
มองว่า right of speech right อ่ะมันมีมากขึ้นคุณจะเห็นคนที่ออกมา
อ๋อ
ต่อต้านประท้วงหรือไม่ต้องการเนี้ยมากขึ้นแต่ว่านั่นคือประชาธิปไตย
ใช่ อ๋อ
แต่ในขณะเดียวกัน ทุกคนได้รับการปกป้องคุ้มครองทางกฎหมายเท่าเทียมกัน
อืม คือมันจะซิกแซกไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันยังไปข้างหน้า
ใช่ มันยังไปข้างหน้า
แล้วมันยังอยู่ใน system ที่อนุญาตให้ความคิดไปอย่างนั้นไม่มีใครผูกขาดความคิดว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
ฝั่งอย่างนี้ถูกหรือฝั่งกลับไปทางขวาถูกอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้ระบบมันจัดการด้วยตัวของมันเอง
ใช่ ใช่ ให้ระบบของมันจัดการด้วยเอง
แต่อย่างน้อยคือมันมีความเท่าเทียมกันว่าเราจะคิดบริหารจัดการยัง
ใช่คือ
คนไทยมา
มันเสียง
<laughs> นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ Hi how are you ลูกมีลูกของคนไทยมาพอดี โอเคครับก็
นี่ร้านกาแฟผม
เดี๋ยวยังไงจะขอทักทายกับคนไทยที่อยู่ที่นี่หน่อยก็แล้วก็กินข้าวด้วยก็คงจบไลฟ์ episode 2สุดท้ายผมก็คง
ไม่ในร้านกาแฟ
ขับรถพาไปดูที่ MIT สักหน่อย Infinite Corridor แล้วก็บ้านที่อยู่ที่ MIT เพราะอันนี้เป็นบ้านหลังที่2ผมย้ายบ้าน3รอบอันนี้บ้านหลังที่2แล้วเดี๋ยวไปอยู่บ้านหลังที่3แล้วก็สั้นๆ5นาทีพอแต่ว่าอันนี้ก็คืออยากจะให้ขับรถคุยกันมาเนี่ยทั้งเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึง Public Health เรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลมี primary มันคือทุติยภูมิ
ปฐมภูมิ
ปฐมภูมิกับทุติยภูมิsecondary อะไรอย่างนี้การบริหารจัดการที่นี่ก็น่าสนใจมีข้อดีข้อเสียก็ฟังกันเยอะก็เลยอยากจะให้ฟังจากปากพี่เถียนเองแต่ว่าเดี๋ยวกลับเมืองไทยเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีครับโอเคบ๊ายบายทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
โอเค ปิดยังไง
ปิดไม่เป็นนะครับต้องให้พี่ทิมปิดเองเลย
ปิดไม่เป็นครับเชิญปิดครับ
Okay, let's see. Right here.
ไม่มีโซเชียลมีเดีย